สุดปัง ดวงความรักของคุณประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม โสด มีคนคุย มีคนแอบชอบ หรือมีแฟนแล้ว วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ มันเป็นของคุณ ขอให้กุมภาพันธ์นี้ใจดีกับทุกคนเลยค่ะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วนะคะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Being Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ Pick a Card ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ทำไปแล้ว ใครยังไม่ดูคลิกไปดูได้นะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องความรักดวงความรักแบบจุกๆของคุณที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะ โสดมีคนคุยมีแฟนแล้วนะคะ มีคนที่แอบชอบนะ วันนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าความรักของคุณจะใจดีหรือเปล่านะ เดือนนี้เนี่ยนะคะนะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คตัวส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คตัวส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และวันนี้เนี่ยเรามีไพ่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ นี่คือกองที่ 1 นะคะ กองที่ 1 อยู่นี่นะคะ ส่วนนี้คือกองที่ 2 ค่ะ และนี่คือกองที่ 3 กองสุดท้ายนะคะนะ เลือกจาก intuition ของคุณเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไร แต่ว่าใช้เซนส์ของคุณล้วนๆในการทำนายกันนะคะ ในวันนี้นะ รักกองไหนชอบกองไหนเลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนด้วยนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูให้กันและกัน แล้วก็เป็นค่าใช้แรงงานควีนนะคะหนึ่งกลุ่มนะคะ สามารถกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่อง Queen H ได้นะคะ ก็จะดีใจมากๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์เสนอหัวข้อที่อยากให้ Queen ทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครอยากให้ Queen ทำหัวข้อไหน บอกได้เลยค่ะ So if you are ready เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไร Let's get started ค่ะ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar.
She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under the subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือก deck นี้เลยกองนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ดวงความรักของคุณประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้จะเป็นอย่างไร เดือนนี้จะใจดีกับทุกคนสมกับเป็นวาเลนไทน์หรือเปล่า ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มาดูกันต่อเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มต้นจากสถานะคนโสดมีคนแอบชอบนะคะ ถัดมาค่ะมีคนคุยและสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ คือมีแฟนนะคะ เรามาลุ้นกันตาม step ที่ว่านี้เลยดีกว่านะอ่ะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือเจ้า reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณจริง ๆ นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ เอาละค่ะ เราจะเริ่มต้นจากคนโสดและคนที่มีคนแอบชอบนะคะนะ เรามาดูกันเลยว่าไพ่ที่ได้รับเนี่ยมีอะไรนะคะ The first one เลยนะคะก็คือ this one ค่ะ worth waiting for ค่ะ Divine timing is at work in your love life นะคะ The next card นะคะก็คือ this one ค่ะ finances and career ค่ะ Financial issue are factor in your love life right now ค่ะ And the last one เลยนะคะก็คือ this one ค่ะ passion นะคะ Allow the heart and soul to sing with joy ค่ะ Oh my god ควีนต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าสำหรับคนโสด หรือคนที่มีคนแอบชอบอยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่มีคนคุยอะควบรวมไปเลยละกันนะคะ เพราะอะไรเพราะว่ามันมาในทิศทางเดียวกันก็คือมันยังไม่ถึงเวลา ในเรื่องของความรักค่ะ เดือนนี้เนี่ยใครที่ยังโสดมีแววจะยังโสดอยู่นะคะ เป็นการโสดแบบโฟกัสที่ตัวเองนะคะ โฟกัสที่เรื่องการงานการเงินทำในสิ่งที่เป็น passion ของคุณนะคะ ในขณะที่คนที่มีคนที่แอบชอบเนี่ยไพ่ขึ้นว่า มันก็ยังไม่ใช่เวลาระหว่างคุณและเขานะที่จะได้แบบเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนถ้าจะเข้าหาคนเนี้ยรอไปก่อนรอให้พ้นเดือนกุมภาไปก่อนนะเดือนนี้เป็นเพื่อนเขาไปก่อนเดือนหน้าค่อยใครเพื่อนแกอะไรอย่างงี้นึกออกปะมันยังดูไม่ใช่แบบ timing ในเรื่องของความรักนะคะนะแม้กระทั่งคนที่มีคนคุยค่ะสาเหตุที่ความสัมพันธ์มันแบบขึ้นขึ้นลงลงมามาหายหายอะไรเงี้ยเพราะว่ามันยังไม่ใช่ timing ช่วงเวลาจริงๆของคุณในตอนนี้ค่ะคือการกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะแล้วก็โฟกัสเรื่องการงานการเงินค่ะช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยในเรื่องของการเงินนะคะการเงินจะร่ำรวยปังปุนะคะมีงานเข้ามามีเงินเข้ามาเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะในเรื่องของการเงินและการงานทำในสิ่งที่เป็น passion ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกมีความสุขรู้สึกสบายใจในระหว่างที่ความรักเนี่ยมันยังไม่ได้แบบ ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าหากว่าคุณเรียนรู้ว่าทุกอย่างมันมี timing เนาะคุณไม่ต้องรีบในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแล้วเดี๋ยวพอคุณ joy กับชีวิตของคุณอะถึงเวลาความรักมันจะ flow ของมันเองเพียงแต่ณตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์มันยังไม่ใช่เดือน ที่เป็นเดือนแห่งความรักซะทีเดียว <laughs> มันเป็นเดือนแห่งการรักตัวเองเดือนแห่งการกลับมารักงานรักเงินมี passion ในการ เจริญเติบโตก้าวหน้าใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะนะถ้าคุณมาโฟกัสในเรื่องความรักในตอนนี้ค่ะมันจะกลายเป็นว่าทำให้คุณจิตตกแล้วก็เครียดเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจ คนคุยไม่ตอบแชทคนคุยมามาหายหายคนโสดยังไม่เจอคนที่ใช่เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เข้ามาเหมือนจะดีแต่สุดท้ายแม่งสแกมเมอร์เฉยว่ะขอยืมเงินบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือคนที่มีคนแอบชอบก็คงจะเป็นแนวแบบ มองรอสักวันให้เธอหันมาไอ้สักวันนั้นน่ะมันจะมาถึงแน่ๆแต่ยังไม่ใช่เดือนกุมภาไง ตอนเนี้ยสิ่งที่คุณต้องทำคือโฟกัสที่เรื่องของตัวเองนะคะทำในสิ่งที่เป็น passion มีความสุขกับตัวเองอะไรเงี้ยเรื่องงานเรื่องเงินแล้วเดี๋ยวถึงเวลาความรักมันจะมาเองนะคะแน่นอนค่ะเมื่อคุณ work on yourself นะคะเมื่อคุณรักตัวเองเยอะๆเมื่อคุณโฟกัสในด้านต่างๆของคุณให้มันปังปุสุดๆไปแล้วเนี่ย มันจะ worth waiting for สำหรับความรักใครที่รอคนที่ใช่นะคะมันมีคนคนนั้นอยู่แน่นอนใครที่รอสักวันให้เขาหันมามัน worth waiting for ค่ะสักวันเขาจะหันมาหาคุณและเขาจะยอมรับคุณในฐานะมากกว่าเพื่อนนะคะ ฐานะที่พัฒนาความสัมพันธ์ได้อะไรเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งคนที่มีคนคุยอยู่ ถึงแม้ณตอนนี้มันจะยังมามาหายหายแต่ควีนก็เชื่อว่าเขามี passion ต่อคุณ และเขารู้สึกดีกับคุณเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอยากจะโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองดังนั้นคุณเองก็ต้องโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองด้วยนะคะและถ้าคุณทำได้มันคุ้มค่ากับการรอคอยเพราะในที่สุดแล้วเมื่อมันถึงเวลาสำหรับทุกๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะคุณจะได้รับความรักที่คู่ควรกับคุณนะคะและมันคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะในขณะที่คนที่มีแฟนนะคะนะ เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะบางคนอยากแต่งงแต่งงานกับคนนี้นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยก็ยังมี passion ต่อกันอยู่ ก็ยังแบบเหมือนรักกันอยู่joy joy happy อะไรเงี้ย แล้วก็มีการสร้างอนาคตร่วมกัน มี passion ต่อกัน คนนี้เป็นคนที่ใช่ของคุณ คนที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมานะคะ มันเข้ากันได้ แล้วมันก็ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย continue ในการ ดำเนินต่อไปแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆ grow up แน่นแฟ้นมี foundation มากขึ้นกว่านี้นะคะ และทุกอย่างเนี่ยก็จะดีนะคะ ก็จะร่วมกันสร้างอนาคต เพราะควีนเห็นว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยมีอนาคตร่วมกันนั่นเองนะคะ กดเคลมน้อมรับพลังงานดีๆได้นะคะ ใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์สาธุ 99 รับพลังงานดีๆสำหรับคลิปนี้ไปนะคะนะอ๋อแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ก็จะ appreciate a lot มาก ๆ เลยค่ะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัว อยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัว อยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยากจะรู้ดวงของคุณจริง ๆ ว่าเป็นอย่างไรนะอ่ะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ใครอยากควีนทำหัวข้อไหนก็เมนต์บอกได้เลยนะคะ สามารถกด super thanks ให้ควีนได้ด้วยเช่นกันค่ะ May your February be good with you ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ ใครก็ตามที่เลือก deck นี้นะคะ กองนี้นะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ดวงความรักของคุณประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้จะเป็นอย่างไร เดือนนี้จะใจดีกับทุกคนสมกับเป็นวาเลนไทน์หรือเปล่า ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มาดูกันต่อเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มต้นจากสถานะคนโสดมีคนแอบชอบนะคะ ถัดมาค่ะ มีคนคุยและสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ คือมีแฟนนะคะ เรามาลุ้นกันตาม step ที่ว่านี้เลยดีกว่านะอ่ะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือ general reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณจริง ๆ นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ สำหรับ energy ที่ได้รับนะคะ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ The first one นะคะก็คือ this one ค่ะ Express your love นะคะ Go ahead and make the romantic gesture นะคะ The next card ค่ะก็คือ this one นะคะ romantic feelings ค่ะ Your feelings are real and worth exploring ค่ะ And the last card นะคะก็คือ this one ค่ะ engagement นะคะ Your love life is ascending to a high level of commitment ค่ะ Oh my god โอเค คนโสดนะคะ มีแววจะได้เจอกับคนคลั่งรักที่เข้ามาในชีวิตนะคะ จะเป็นบุคคลที่เขาจะเปิดเผยอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาเลยค่ะ ว่าเขาชอบคุณเขารู้สึกดีกับคุณและเขาอยากได้คุณเป็นแฟนค่ะ ใครที่โสดมานานมานานนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณกำลังจะได้ลงจากคานแล้วค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งความรักสมกับวาเลนไทน์ month เลยนะ เพราะมันจะมีคนที่ชอบคุณนะคะ ที่สนใจคุณในที่สุดเขาจะเปิดเผยตัวนะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งค่ะก็คือคนโสดนะ อาจจะไปชอบใครสักคนหนึ่ง และในเดือนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเดือนที่ดีในการที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันนะคะ บอกเลยค่ะว่าคนโสดนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณในตอนนี้หรือคนที่คุณเล็งๆ หรือคนที่คุณสนใจเนี่ย เป็นคนที่มีโอกาสจะได้พัฒนาเป็นแฟน engagement นะคะ มั่นหมายแต่งงานในอนาคต แต่นั่นคือระยะไกล เอาระยะใกล้ๆ คือก็จะได้สนิทชิดเชื้อ แล้วก็ได้เป็นฟงเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้นะคะนะ ในขณะคนที่มีคนแอบชอบนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่คุณควรจะเข้าหาเขานะคะจักรวาลเปิดแล้วสวรรค์เปิดแล้วนะคะ เดือนนี้เนี่ยควรจะ take action บางอย่าง เข้าไปพัวพันในชีวิตเขาหน่อยโผล่หน้าให้เห็นนะคะ ซื้อขนมไปฝากแสดงออกให้รู้หน่อยว่าคุณเองก็สนใจเขาอยู่คุณเองก็ชอบเขาอยู่นะคะ และบอกเลยค่ะว่าดูเหมือนคนที่คุณแอบชอบ เขาเองก็จะสนใจคุณนะคะ มีคุณอยู่ในสายตา แต่เขาก็รอให้คุณเข้าหาด้วยเหมือนกันนะคะ รักใครชอบใครก็แค่แสดงออกให้เขารู้นะคะ express your love sharing สิ่งดีๆให้กันและกันนะคะ และคุณจะได้สัมผัสถึงความโรแมนติกที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คุณจะกลับมาหัวใจนุ่มฟูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะกลับมามีความรู้สึกคลั่งรักรู้สึกดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ และกับคนที่คุณแอบชอบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ไปจนถึงจุดที่เป็นฟงเป็นแฟนกันได้ในอนาคตด้วยค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าทั้งคุณและเขานะคะ เป็นเนื้อคู่กันแล้วก็เป็นคนที่ใช่ของกันและกัน เพียงแต่ว่าอย่าปล่อยให้โอกาสลอยผ่านไปนะคะ จงสร้างโอกาสขึ้นมาเองด้วยการ take action กับคนที่คุณแอบชอบค่ะ แล้วคนที่คุณแอบชอบจะไม่เป็นคนที่คุณแอบชอบอีกต่อไป เพราะเขากับคุณจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันค่ะ ในขณะที่คนที่มีคนคุยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมีแววจะได้รับข่าวดีนะคะ ดูเหมือนกับว่าเขาเนี่ยรักคุณมากๆ แล้วเขาก็จะรู้สึกดีต่อคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่รอคอยความชัดเจนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณจะได้รับความชัดเจนจากคนของคุณนะคะ กดสาธุ 99 ไว้เลยนะ เคลมรับพลังงานดีๆไปเลยนะคะ ต้องได้แล้วคนนี้ค่ะ เขาจะแสดงออกชัดเจนว่าเขาคลั่งรักคุณว่าเขาชอบคุณว่าเขาอยากดูแลคุณอยากมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆนะคะ และเขาจะ ชวนคุณไปออกเดทนะคะบางคนจะเดทอยู่กับชาวต่างชาติเขาก็จะมีข่าวดี เช่นเดี๋ยวจะเดินมาหานะ เดี๋ยวจะเดินทางมาหานะสักช่วงประมาณมีนาเมษาอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีแผนอนาคตที่เกี่ยวกับคุณอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องบอกเลยว่ามันดีมากๆนะคะ ในแง่เรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนานวันนะคะ ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยิ่งยิ่งดีอ่ะใช้คำนี้ยิ่งดีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ และเขาจะขอคุณเป็นแฟนสำหรับบางคนนะคะ คนที่ดูคลิปนี้อยู่ หรือถ้าหากว่ายังไม่ได้ขอคุณเป็นแฟนเนี่ย ความชัดเจนในแง่ของแบบความรู้สึกมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนคุณอะสามารถวางใจได้เลยว่าเฮ้ยทั้งคุณและเขาอะมีอยู่ใน same page เดียวกันใช้คำนี้ดีกว่านะคะนะเท่าที่ดูเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เพราะว่าคนของคุณเนี่ยมีโอกาสจะขอคุณเป็นแฟนนะคะ มีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปสู่ next level of this relationship นะคะ ในขณะที่คนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ โอ้โห เดือนนี้นะคะ ระวังจะถูกขอแต่งงานนะคะ เป็นเรื่องราวที่ดีค่ะ ความสัมพันธ์ดีหวานแหววนะคะ ใจนุ่มฟูนะคะแชร์ลิงสิ่งที่ดีให้กันและกันนะคะ มีโอกาสจะได้ ไป เดทกันนะคะ ไปแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะเปย์คุณในเรื่องของสิ่งของด้วยนะคะ เช่นซื้อของแบรนด์เนมให้ซื้อของที่คุณอยากได้ให้ บางคนจะได้รองเท้าคู่ใหม่นะคะ ในสิ่งที่คุณสัมผัสได้ค่ะ จากพลังงานตรงนี้นะคะ เป็นอะไรที่ดีดีมากจริงๆนะคะ คือ ดูเหมือนกับว่าเขาคิดเรื่องของการมั่นหมายกับคุณ หรือว่า คุณจะได้เลื่อนขั้นจากเป็นแฟนก็จะกลายเป็นคู่หมั้นของเขานะคะ บอกแล้วว่าระวังถูกขอแต่งงานอ่ะกดเคลมน้อมรับพลังงานดีๆ ขอให้คนของคุณเนี่ยขอคุณแต่งงานเลยมั่นหมายเลยนะคะนะมีการไปพบปะญาติผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์มันจะ commit มากขึ้นแบบจุกๆเลยค่ะ กดเคลมน้อมรับพลังงานดีๆได้นะคะ ใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์สาธุ 99 รับพลังงานดีๆสำหรับคลิปนี้ไปนะคะนะอ๋อแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ ก็จะ appreciate a lot มาก ๆ เลยค่ะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยากจะรู้ดวงของคุณจริง ๆ ว่าเป็นอย่างไรนะอ่ะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ใครอยากควีนทำหัวข้อไหนก็เมนต์บอกได้เลยนะคะ สามารถกด Super Thanks ให้ควีนได้ด้วยเช่นกันค่ะ May your February be good with you ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เลือก deck นี้นะคะ กองนี้สำหรับนี้นะอ่ะนี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ดวงความรักของคุณประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้จะเป็นอย่างไร เดือนนี้จะใจดีกับทุกคนสมกับเป็นวาเลนไทน์หรือเปล่า ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มาดูกันต่อเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มต้นจากสถานะคนโสดมีคนแอบชอบนะคะ ถัดมาค่ะมีคนคุยและสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ คือมีแฟนนะคะ เรามาลุ้นกันตาม step ที่ว่านี้เลยดีกว่านะอ่ะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือ general reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณจริง ๆนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ เบื้องต้นเลยนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวควีนขออนุญาตพูดถึง point คนโสดมีคนแอบชอบและมีคนคุยไว้รวมกันนะคะ เพราะว่ามันมาใน pattern เดียวกันเลยนะคะนะโอเค the first one นะคะก็คือ wedding ค่ะ This situation involve marriage นะคะ The next card นะคะก็คือ playfulness ค่ะ To recapture romance, allow your inner youthful spirit of fun to shine, shine bright like a diamond นะคะ และ the last one เลยนะคะก็คือ it is safe for you to love ค่ะ Open your heart to give and receive the highest energy of four นะคะ ว้ายเธอ ฉันจะบอกอย่างนี้นะคะว่า อ่ะ คนโสด มีคนแอบชอบ มีคนคุยตั้งใจฟังดีๆนะควีนรู้ว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่อะอยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว อยากมีใครสักคนที่รักฉันและฉันได้รักเขา อยากมีความรักที่สมหวัง แต่มันเหมือนกับว่า เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่มันถึงจะมาถึง มันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันถึงยังโสดอยู่ทำไมมันถึงไม่ได้ดั่งใจสักทีหนึ่ง บางคนนะคะ เคยผ่านความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก เคยผ่านประสบการณ์แย่ๆในเรื่องของความรัก เคยผ่านอะไรที่มัน มันไม่ดีในเรื่องของความรักมาก่อนและมันก็ทำให้คุณรู้สึกเศร้า รู้สึกเหนื่อย และบางทีเวลาพอเริ่มต้นรักใครสักคนมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ต้องการค่ะ แต่ควีนอยากจะบอกว่าจงลบล้างความคิดเหล่านั้นซะเพราะทุกสิ่งที่คุณต้องการทุกสิ่งที่คุณปรารถนา you deserve it ค่ะ คุณจะได้รับมันนะคะ และมันปลอดภัยที่คุณจะรักใครสักคนค่ะ It is safe for you to love นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ถ้าหากว่าคุณเยียวยาตัวเองได้แล้วนะคะ แบบ 100% เลยจริงๆค่ะ ควีนจะบอกว่าคุณ จะค้นพบกับความสุขจากข้างในใจของคุณจริงๆ และมันจะเป็นพลังงานที่ดึงดูด ความรักที่ใช่เข้ามาในชีวิตนะคะ คุณจะสุขสมหวังในความรัก แต่คุณต้องเยียวยาตัวเองให้ได้ คุณต้องก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นมาให้ได้ และที่สำคัญค่ะ ใครที่ยังโสดอยู่นะคะ อยากให้ลองเปิดใจ อยากให้ลองออกไปพบปะกับผู้คนใหม่ๆนะคะ มันจะทำให้คุณ ได้พบกับ หนึ่งในคนที่ใช่หนึ่งใน soulmate ของคุณนะคะ บางคนนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ไปงานมงคลนะคะ งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนอาจจะเห็นทรายอะไรที่เกี่ยวกับคนแต่งงานต่างๆอะไรเงี้ย มันคือทรายจากจักรวาลนะคะ มันคือสัญญาณจากจักรวาล และถ้าคุณได้ไปงานแต่งงาน มีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่จากที่ตรงนั้นนะคะนี่บอกไว้ก่อนเลยค่ะ ใดๆก็คือ ถ้าคุณชอบใครสักคนหนึ่งอย่ากลัวที่จะชอบเขา อย่ากลัวที่จะรักเขา อย่ากลัวที่จะเข้าหาเขานะคะ ก็แค่คุย ก็แค่จอย happy ไปกับมัน แล้วคุณจะรู้เองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้จะเป็นยังไงค่ะ ควีนเชื่อว่าในอนาคตคุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้สร้างครอบครัวในแบบที่คุณต้องการ คุณจะมีความรักที่สุขสมหวัง คุณจะ happy คุณจะมีความสุข แต่อย่าลืมค่ะ คุณอย่ามัวรอความสุขจากในอนาคต คุณต้องสร้างความสุขกับตัวคุณตั้งแต่วันนี้นะคะ ออกไปจอยกับชีวิตนะคะทำสิ่งที่คุณมีความสุข และเยียวยาตัวเองให้ได้ เมื่อคุณเยียวยาตัวเองให้ได้ เส้นทางความรักจะเปิดกว้างมากกว่านี้ค่ะ คนโสดทุกคน ไม่ว่าคุณจะมีคนที่แอบชอบ ไม่มีคนที่แอบชอบ หรือว่ามีคนคุยก็ตามนะคะ ไม่ว่ายังไงค่ะ ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แต่งงานก็จริงนะคะ เพราะว่าคุณยังโสด แต่คุณมีโอกาสจะได้เจอกับคนที่มี potential ที่ดี ที่จะสามารถ ร่วมหอโรงเรียนได้ในอนาคต สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในอนาคตค่ะ ขอแค่คุณเนี่ยกล้าออกไปพบปะกับผู้คนใหม่ๆ แล้วก็กล้าที่จะรักใครสักคนค่ะ อยากรักก็ต้องเสี่ยง เคยฟังไหมอยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง อยากรักก็ต้องกล้า อยากรักก็ต้องลุย เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบใครอยู่ ลุยเลยค่ะ เข้าหาเลย อย่าไปกลัว อย่ากลัวที่จะรักใครสักคน เข้าหาดีกว่าไม่เข้าหาแล้วมันก็ผ่านเลยไป เพราะฉะนั้นถ้าอยากสมหวังในความรักก็ต้องเยียวยาตัวเอง และกล้าที่จะเป็นฝ่ายรุกนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ โอ้โห ดูแล้วว่าเขาคิดเรื่องของการแต่งงานกับคุณนะคะ การสร้างครอบครัวกับคุณ และบางคนที่ดูคลิปนี้อยู่มีโอกาสที่เขาจะขอคุณแต่งงาน เช่นเดียวกับคนที่เลือกกองที่2นะคะ มันจะเป็นการขอแต่งงานที่ดูเหมือนที่เล่นที่จริงนะคะ แต่ว่าความหมายของมันคือฉัน literally want to marry you นะอะไรเงี้ยออกปะฉันแบบต้องการที่จะแต่งงานกับเธออย่างแท้จริงอะไรเงี้ยคุณคือพื้นที่ความสบายใจของเขานะคะ และเขาก็คือพื้นที่ความสบายใจของคุณค่ะ ทั้งสองคนนะคะ เกิดมาเพื่อเป็นคนของกันและกันนะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะนะเป็นคู่สร้างคู่สมกิ่งทองใบหยกนะคะ คุณได้เจอกับคนที่ใช่แล้วนะคะ เขาคือเนื้อคู่ของคุณ เขาคือ soulmate ของคุณ และคุณเองก็เป็นเนื้อคู่ของเขาเป็น soulmate ของเขาเป็นพื้นที่ความสบายใจของเขาด้วยเช่นกันค่ะ Everything is going to be alright นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีและปังปุริเย่สุดๆเลยนะคะควีนรู้สึกว่า มันดีอะมันดีมาก คุณมีโอกาสได้แต่งงานกับคนคนนี้ค่ะ เพราะคนนี้เป็นคนที่ใช่และเขาคิดจริงจังถึงขนาดเรื่องของการแต่งงานกับคุณเลยค่ะนะบางคนอาจจะมีการพูดถึงเรื่องอนาคตร่วมกันด้วยนะคะ แต่งแล้วจะมีลูกชายหรือลูกหญิงหรืออะไรยังไงเนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวนั่นเองค่ะดีงามมากๆเลยนะคะ กองนี้นะอ่ะคนที่มีแฟนแล้วนะคะขอให้ได้แต่งงานกันทั่วหน้าในเดือนแห่งความรักนี้นะคะนะ กดเคลมน้อมรับพลังงานดีๆได้นะคะ ใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์สาธุ 99 รับพลังงานดีๆสำหรับคลิปนี้ไปนะคะนะอ๋อแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ ก็จะ appreciate a lot มาก ๆ เลยค่ะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยากจะรู้ดวงของคุณจริง ๆ ว่าเป็นอย่างไรนะอ่ะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ใครอยากควีนทำหัวข้อไหนก็เมนต์บอกได้เลยนะคะ สามารถกด super thanks ให้ควีนได้ด้วยเช่นกันค่ะ May your February be good with you ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ